เดี๋ยวนับใหม่
แผงโซล่าเซลล์ผมไม่มี
แต่ก่อนเป็นยังไงครับ
เมื่อก่อนที่2 เดือนที่ผ่านมานะผมมานั่งอยู่แผงโซล่าเซลล์ผมนี่ผมมารดน้ำนี่
ครับ ครับ
มองไปนู่นแต่ทะลุหมดเลย ทะลุเพราะอะไรเพราะทุเรียนผมมันเป็นเพลี้ยไฟลายแดงใบมันไม่มี ผมมองเห็นหมดเดี๋ยวนี้ แค่ นี่เป็นนี่ยังมองไม่เห็นเลยนะมองไม่ทะลุต้นเนี่ย
มองไม่ทะลุเลย
ใบมันหนาตึ๊บมาดูดิ นะใบมันหนาตึ๊บเลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยผมภูมิใจมากเลยแม็กมา
ครับ สำหรับท่านที่สวนทุเรียน มีทั้งเพี้ยไฟ ไรแดง เพี้ยแป้งแล้วก็เพี้ยจักจั่น สวนทุเรียนที่ ใบทุเรียนเป็นก้านธูปหรือว่าใบหงิกใบงอคุณพี่ใช้แมกมาลาวาผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดได้ผลไหมครับ
โอ้ได้ไหมครับได้ผลมากเลยไปผลตีแต่ผมไม่ไปตีว่ากี่เปอร์เซ็นต์นัก100%เต็มๆเลย
โอ้ ได้100%เลย
ครับ
ของคุณพี่ประกอบนี่คือเจอทั้งเพี้ยอะไรบ้างครับ
เพี้ยจักจัน
มีเพี้ยจักจั่น
เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟ
ไรแดง
ครับ
เพี้ยจักเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้
โอ้เพี้ยไอ้อะไรล่ะไอ้ดำๆอ่ะเพี้ยไอ้เขาเรียกอะไร
เพี้ยดำๆด้วย
เพี้ยลาสนิมอะอะไรพวกไรพวกเนี้ย
โอ้ ใบลาสนิม
ใช่หายหมดนี่ผมเนี่ยดูนี่
ครับ
หายหมดนี่ ดูเลยนี่ ดูเลยนี่เอาว่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวหาว่าผมโกหก อันนี้เป็นใบเก่าผมมาให้ดูใบเก่า
ครับ ครับ
เอามาดูใบใหม่
ครับ
นี่หลังจากผมที่ใช้มา ดู เนี่ย
แต่ก่อนต้นนี้ถามนิดนึงว่าสภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมองไม่อยากมองไม่อยากดู
ไม่อยากมอง ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยสุดโทรมมากสุดโทรมมากเลยแทบเอาคืนไม่ได้อ่ะ
ทรุดโทรม
เนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกมาก็ไอ้นี่แหละไอ้
ครับ
ปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้น ชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะ
ครับฉีดไปกี่รอบครับทำไมใบถึงสวยแล้วก็เงามัน
ฉีด 3 ครับ 3ครั้งครับฉีด3ครั้ง
ฉีดแค่3 ครั้ง
ครับแต่มันยังหยุดไม่อยู่นะครับนี่ดูมันกำลังแตกนี่เห็นไหมกำลังแตกออกมาเห็นไหมนี่
ยอดใหม่กำลังออกมาด้วย
ยอดใหม่ออกไปสวยเลยนี่ดูนี่ดูนี่
ครับ ทุกกิ่งเลยนะฮะ
ทุกกิ่งนี่ดูผมชี้ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมจับตรงนี้
ผมพยายามหาแมลงเพี้ยม
ไม่มีนี่ดูนี่
ไม่มีเลย
ดูนี่ดูนี่ เอาบน
คือแต่ก่อนนี่เพี้ยมันเต็มใบเลยใช่ไหม
โอ้โหเต็มใบเลย เนี่ยจับพลิกกันนี่เพียไอ้ ไก่เจเนี่ยวิ่งให้ขาวเถือกหมด
โอ้ครับ
ไอ้พวกไรแดงนี่รูปยังนี่ตายติดมือออกมายัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีใบเกลี้ยงนงเลยดู
ครับ ใบเกลี้ยงเลย
เนี่ยดูใบเกลี้ยงใบสวยผิวงามดูนี่
ใบ แตกยอดใหม่ใบสวยใบมัน
เนี่ยใบ ใช่ท้องใบก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนดูสวย
ครับ
หน้าใบก็เป็นสีเขียวดู
สวยงามมากๆเลยครับผม
ใบตั้งดูใบตั้งใบโอ้ดู
ครับ
เนี่ยดูใบมันตั้งใบมันแข็งดู เนี่ยสีทองใบก็เป็นสีน้ำตาลอ่อน
ก็คือ
สวยมาก
ที่ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาชุดนี้
ถูกต้อง
ผสมกับยาฆ่าแมลง
ใช่
ครับผมใช้แค่3ตัวผลลัพธ์ที่ได้จากเพลี้ยไฟเต็มสวนตอนนี้คือ
โอ้ ไม่มีแล้ว
เพลี้ยแมลงเต็มสวนตอนนี้เพลี้ยแมลงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแม้กระทั่งหนอน
หนอนก็ไม่มี
ม้วนบงบนใบนี่เมื่อก่อนหนูเต็ม
ครับ
เนี่ยดูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ถ้ามีหนอนม้วนใบเนี่ยมันจะพอใบม้วนออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นใยนะ
ครับ
เป็นใยขาวๆ
โอ้ครับ
เป็นใยขาวๆหุ้มตัวหนอนอยู่นะ
โอ้
เอาเป็นใยขาวๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดู
ทุก
ทุกกิ่ง
หาทุกใบทุกกิ่งเนี่ยไม่มีเลยฮะ
ดูเลยมาดูเลยเนี่ยมาดูสวนผมเลยเนี่ยสวนผมตั้งอยู่ตรงบนละเริงเนี่ย
ครับ
เนี่ยอำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมาเขตปากช่องหรือว่าเขต ไหนเนี่ยมาดูเลย
อ๋อถ้ามีเพราะว่าตอนนี้ก็บอกว่าทุเรียนนี่ดูแลยาก
ผมถ่ายมาดูเลย โอ้ย
แล้วเพลี้ยไฟไรแดงก็ลงหนัก
ใช่
แต่ทำไมสวนของพี่ถึงดูแลจัดการได้
นี่ไงผมเจอนี่ไงผมเจอแมกมาไง
ครับ เพราะใช้แมกมาตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมล่ง
ใช ใช่
และไอตัวลาวาคือใส่ไปในถังเดียวกันได้เลย
ใส่ในถังเดียวกันได้เลยผสมกันเลยบวกกันเลยใช่
ครับ ผสมกันเลย โอเคเลย
ใส่ผสมกันเลย
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ
วัน นี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับที่ให้ทางเรามาชมสวน
ครับผม
เป็นสวนที่ตอนนี้สวยงามมากครับผม
ครับสวยสวยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับพี่ประกอบตัวนี้ แล้วก็ แมกมาลาวาเยี่ยมขอแค่นี้ครับพี่
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดแมกมาลาวาเยี่ยมยอดสุดยอด
พี่ขอดังๆ
จุดจุด 100%
ครับ
เต็มเปี้ยไม่มี รอยบกบองเขี้ยวอะไรนิดเดียว
ครับ
โอเคถ้าถ่ายผมแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ใช่แมกมาลาวา ผสมกันฉีด